กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผิด กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะผมวันนี้เราอยู่กับช่อง Sally Duck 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 Yahoo กันอีก ดายาฮูด้วยเหรอป้าวันนี้เราอยู่กับช่อง Sally Duck 1234 กันเองยาฮู ซึ่งวันนี้นะเราจะพามาทัวร์อัปเดตใหม่ ใน map อะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อแล้วจ้าไม่ได้ลืมชื่อหรอกอ่านอังกฤษไม่ออกจ้า ไม่ได้ตกอังกฤษหรอกนะก็เก่งอังกฤษอยู่ เฮ้ยคนนี้สวยนะพอเขาแต่ง skin เอาลงไปมันไม่ใช่ city บ้านนาโอ้ เสียดายเลยเฮ้ยเขาเดินไปตรงสถานีเหมือนเราด้วยอะ เขาไม่น่าจะ ลงสนามบินเหมือนเราหรอก เอ้ยสถานีรถไฟใต้ดิน เร็วน้องหมีเข้ามา ถามว่านี่มันหมีประเภทอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันเดินได้ ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวน้องหมีเข้าไม่ทันทุกคนรอไว้ก่อน มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวรถไฟ เฮ้ยมันไปแล้วอ่ะ วิยา ถามว่าเราจะไปรถไฟเราจะไปจบอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราดูกันจ้าตรงนี้เหรอทุกคนอย่าไปสงสัยนะเพราะว่าลืมวิธีการเอาผมจริงๆออกนะ ก็คือแบบลืมเลยจะต้องโกนหัวไปเดี๋ยวค่อยใส่หัวใหม่เนาะ หลังจบคลิปนี้นี่แหละแล้วทุกคนก็จะเห็นเราใส่หัวใหม่ นั่นเอง เราไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะจ๊ะ จะหาของนะ ไม่เอา ก็คือตอนนี้ขอเงียบๆแป๊บนึงนะครับ ไปรับชมตอนหาของกันเลยไปเลย let's go อยู่ไหนมาโอ้ยไม่เอาพิซซ่า โอเคก็ประมาณนี้นะตอนนี้ไม่มีบ้านเลย นี่เราจะลง ตรงนี้จ้ะเฮ้ยไม่ลงดีกว่าไปกับผู้ชายคนนี้ดีกว่าเราขอไปกับคนนี้เราเหงาไม่มีเพื่อน เราจะไปจนกว่าจะสุดนู่นเลยนั่งอยู่เฉยๆดีกว่าอยากรู้ว่ามันมีสุดรถไฟไหมอ่ะ ไหนดูซิมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง อ๋อ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยอุ้ยมี TikTok ด้วย <laughs> มี TikTok ด้วยแก คือย่า ก็คือถ้าใครอยากเห็นหน้าเนี่ย แนะนำให้ไปดูที่ TikTok นะจ๊ะแต่ไม่บอกชื่อช่องใน TikTok หรอกว่าชื่ออะไร ก่อนที่เราจะลบคลิปที่เห็นหน้าเพราะหลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จก็จะไปลบเลยนะจ๊ะรีบไปดูกันให้ทันนะถ้าไม่ทันก็อดจ้า ก็ต้องรอไป6 ล้านซับถึงจะเห็นหน้านะ เอ้าคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะ ผู้ชายคนนั้นหายไปไหน น่าจะลงขบวนรถไฟไปแล้วแหละ นะเดี๋ยวเราจะรอดีกว่าเพราะตอนนี้มันใกล้จะถึงสถานที่เราจะไปแล้วนะจ๊ะ ไง ไงถึงแล้ว แล้วคนพวกนี้ก็จะเข้าไปโอ้อยากเข้าไปด้วย บ๊ายบายนะ เราขึ้นไปก่อนกันดีกว่า แต่เกือบเข้าได้แล้วแหละเอาพี่หมีหายอ๋อลืมไปเรากดไม่ให้มีพี่หมี โอ้อย่างก็ไม่มันเลยดีตอนขึ้นรถไฟคงมันดีอ่ะ ไปไหนดี เอาสกูตเตอร์มาขับเลย ตอนนี้เราถึงจะ บังอาจลบ คืออยากจะถามว่าใครเป็นคนทำแบบนี้คะ โอ้โห ใบไม้นี่มันร่วงโอ้โหร่วงหมดกิ่งเลยน่าสงสาร ไปแต่เราวับไปที่เกาะกันเลยดีกว่า จุ๊บกดตรงเกาะ โทเปียน เกาะ ก็กด เราจะสร้างบ้านไหนดีครับทุกคน เอาอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ของ VIP เราไม่สร้างนะจ๊ะ ก็อยากขายของอยู่นะ แต่ชอบบ้านเนี้ย ไปแล้วไปสู่ทะเลเลกันเลยดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกนะ มาเดี๋ยวเราจะหาเศษคริสตัลไปดูห้องลับกันนะคะผม กดดิ มาตรงนี้ก็ใส่ไปเลย เพิ่งไปเห็นมานะ ส่วนลูกปลาอ๋อ ก็ไปหาที่ชั้น2กันเลยครับ แล้วเราก็จะพาทุกคนไปเกาะปริศนานะจ๊ะว่ามันมีจริงหรือเปล่า คนที่ขอความช่วยเหลือแบบเป็นเจ้าหญิงเนี่ยอยากรู้นะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยชอบคลิปแบบชอบไปดูคลิปแบบลืมแบบ จนลืมอัดคลิปอะทุกคนคือแบบ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปมัน นาน ได้ละจ้า มาตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงห้องนี้นะ ก็คือสวยมากเลยจ้า แต่ตรงนี้มันจะต้องเข้าไปได้แน่นอน เพราะดูสิมันมีทางด้วย น่าจะต้องว่ายน้ำไปละมั้ง ท้ายทาง เรามาสำรวจกันก่อนดีกว่าและ EP 2 เนี่ย เราจะพาทุกคนมาเล่นเยอะกว่านี้แล้วเล่น เดี๋ยว ถ้ามัน มีให้ต่อ EP 2นะจ๊ะ แต่รู้สึกหิวจังเลยอ่ะ โอ้ยน้ำมีแต่รสเดิมๆเอาสตรอเบอรี่แล้วกัน โอเค เดี๋ยว EP 2 มาดูการจัดปาร์ตี้กันเถอะ อร่อย เอาอะไรดี เอาอะไรดี เอาอะไรดีดี ทำอาหารอยู่นะจ๊ะ งำงำ อร่อยจังเลย กลับโลกเดิมกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่ามันมีขนมสูตรใหม่หรือเปล่าไปดูกันเลย แล้วเดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามันว่างเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนมา เล่น obby กันนะจ๊ะทุกคนบอกโอ้ไม่อยากเล่น obby เลยอ่ะไม่อยากดูเล่น obby ไม่ชอบเลยอ่ะ อยากดูเล่นชิวๆมากกว่า obby อ่ะ ก็คือทุกคน คงจะแบบบอกอย่างนี้กันนะแต่ซึ่งเราเบื่อการเล่นชิวๆแล้วไงขอโทษทีนะทุกคน ขอโทษนะครับ ก็ถ้าใครเบื่อก็ข้ามคลิป obby ไปได้เลยนะถ้าใครไม่อยากดูนะโอเคเปล่า แต่กดไลค์ให้หน่อยนะ ขอไลค์จ้า ไม่ชอบอันนี้ โอ้ หันทิป ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่บ้านที่มันมีเตาอบอ่ะ ไม่มีบ้านที่มีเตาอบเลยเหรอ งั้นเอาเป็น ไม่เอา อย่าไปสนใจนะทุกคนหันหนีเลย อุ้ยสวยนะหรูมากค่ะ แกมันมีเตา ไม่ใช่เตาอบนะ ไม่ ทำไมทำกันอย่างนี้มันไม่มีเตาอบเลยเหรอ มีแต่ไมโครเวฟ เปิดไม่ได้ด้วย งั้นเอาเป็นอย่างนั้นแล้วกัน โอ๊ยไม่เอา ไม่ มันไม่มีว่าทุกคนเอ้ย ห้องลับเหรอ ห้องลับหรือเปล่าไม่น่าใช่ห้องลับนะเพราะว่าถ้ามันฉูดฉาดขนาดนี้ก็ <sighs> ไม่น่าใช่ห้องลับ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะต้อง ตุย แล้วก็ตุย อาจจะเดี๋ยวกางเกงทำไมกางเกงเป็นแบบนี้ เดี๋ยว What มันคืออะไรทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ มันบักทุกคนช่วยด้วยบักบอยมันบัก ทุกคนบอกแซบหัว ขอโทษค่ะ ขอโทษ <laughs> มันบัก เปิดเผยมาเลยโอ้ยอุตส่าห์แต่ง แล้วก็ต้องมานั่งหา อดทนหน่อยนะทุกคนมันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยสำหรับการนั่งหา ต้องหาให้เจอใครเจอแล้วบ้างบอกหน่อยอยู่ตรงไหนเอาเจอแล้ว ขอบคุณครับทุกคน มันนี่ไม่เป็นอย่างนี้ ไม่จริงใช่ไหม ขอโทษที ใช่ลบเลย เกาะ โทเปียนอันนี้ ขอโทษทีนะครับ ไม่ทำไมมันเปิดเผยแบบนี้ เดี๋ยวเราไปทำ ขนมกันดีกว่าเย้ ขนมเหรอเดี๋ยวเราจัดปาร์ตี้ก่อนนะ จัดปาร์ตี้ทำเป็นปาร์ตี้ แม่เราจะตั้งอะไรดี เซลลี่ปาร์ตี้ เซลลี่ เซลลี่ P A R T Y P A R T Y P A R T Y Sally Party ไม่อุตส่าห์เขียน PARTY PLRTY Sally Party ยืนยัน ต่อไป ส่ง โอเคเซ็นสำเร็จ มาเดี๋ยวเราจะมาทำขนมเพื่อเปิดปาร์ตี้กันเลย ขั้นแรกทำเป็นแม็กหม่อมก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้พอได้แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ อบอีก แล้วก็เอาอันนี้ แต่เราจะไม่เอาเค้กกบนะจ๊ะ มันแบบ มันฮาโลวีนเกินไปอ่ะ มันไม่รู้ว่าจะน่ากลัวจะน่ารักหรือว่าจะ แบบว่า <laughs> จิ๊บมา เดี๋ยวถ้าเป็นอันนี้นะทุกคน โอ้ย อย่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยท้องมาร้องอุดอุดแล้วนะ ก็เดี๋ยวต่อ EP 2นะจ๊ะ อย่าลืมมาดู EP 2กันนะ อาจจะนานหน่อยนะ EP 2 เพราะว่า ขี้เกียจทำ ไม่ได้ขี้เกียจหรอก คือแบบไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง หรือพูดง่ายๆก็คือ คิดไอเดียไม่ออกว่าจะทำยังไงให้คนดูไม่เบื่ออะไรพวกนี้ มันไม่รู้ว่ามันคิดไม่ออกอะทุกคนเป็นทุกคนคิดออกไหม ถ้าใครคิดออกก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยว่าอยากให้ทำแบบไหนนะจ๊ะ EP 2เนี่ย EP 2 ก็น่าจะวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็ วันนี้วันอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะจ๊ะ น่าจะประมาณวัน อ๋อ จำได้แล้ววันนี้วันเสาร์ เสาร์หรืออาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ ก็จะจำได้มั้งนะ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วย ถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์อะนะ น่าจะอาทิตย์แหละ ก็น่าจะลงคลิปประมาณ พวกวันศุกร์มั้ง พวกวันศุกร์หน้าเนี่ย นั่นแหละน่าจะลงคลิปประมาณพวก วันศุกร์วันเสาร์แหละถ้านานเกินไปก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่า ไม่มีเวลาเพราะว่าเหมือนว่าช่วงนี้จะขี้เกียจทำคลิปมากเลยนะ โอเคแล้วก็มาเข้าเรื่องของเราต่อกันดีกว่าตอนนี้เราก็กำลังจะจัดปาร์ตี้บ้าอะไรไม่มีน้ำ คนกิน แบบคอแห้งตาย ไม่รู้สึกว่าแบบ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ จ้า จ้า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  แต่ปาร์ตี้บ้าอะไรมีแต่ของคาวของคาวจริงหรือเปล่ามีของหวานด้วยแหละแต่ของหวานมันน้อยอะทุกคน ดูดิปาร์ตี้บ้าอะไรของหวานน้อยน้อย อะจะ วางผิด เอาเค้กอันนี้แล้วกันเดี๋ยว ไม่ใช่ในนี้เหรอ นี่ตรงนี้ยังว่างอยู่เลยเอาใส่ของหวานเข้าไป ดูเหมือนว่ามันจะไม่พอนะ เหมือนเดิมเลยไม่พอ เราเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ ยังไม่ทำเลย คือแบบเห็นแล้วอยากกินอะ คือเข้าใจคนหิวไหม จะ ไม่เป็นไร อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าวมันติดกัน แพ้แล้ว ไม่เอาดีกว่าเอา แบบเอาอย่างอื่นบ้างอะ เรายังไม่ทำคุกกี้ฟักทองเลยนี่หว่า หรือว่ามันคือส้มแล้วก็ทาหน้าทาสีที่สามารถกินได้ลงไป โอเคเสร็จแล้วนะทุกคนปาร์ตี้ของเราแล้วก็มาดูกัน มีคนชอบหนึ่งคนเดียว ไม่มีใครเข้าปาร์ตี้เลย เดี๋ยวผมไปเอาอันนี้มาจากไหน นะแล้วก็มานั่งรอกันนะ เดี๋ยวขอเสกของแป๊บนึงนะทุกคนอย่าไปยุ่งกับตรงนั้นเลย ตรงที่มันเป็นรูปมันนะ มีกล่อง first aid ด้วยจ้าเดี๋ยววันหน้าก็จะพาทุกคนมาเล่นอีเกียกันนะ ใครอยากเล่นอีเกียก็เชิญ เลย รู้สึกว่าง่วงแล้ว <laughs> อยากนอนแล้ว ก็พอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เอ้ยอย่าเพิ่งจบไวเดี๋ยวคนดูด่าเพราะว่าเอ้ยมันจบไวจังวะ ยังอยากดูอยู่เลยอ่ะพี่เอ้ยยังอยากดูอยู่เลยอ่ะ ไม่อยากจบเลยอ่ะ ไม่เอานะยังอยากดูอยู่อยากรู้ว่าตอนต่อไปเป็นยังไงทุกคนอย่าใจร้อนนะครับเดี๋ยวก็มีต่อ EP 2ก็จะเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันต้อง อาจจะ ใช้ ในการทำนะ พิซซ่า ด้วยจ้า งำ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  อร่อยจังเลย อะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็มากินกันเลยดีกว่านะเพราะว่าเนื่องจากไม่มีใครมาปาร์ตี้เราเลย มีคนมาปาร์ตี้แค่คนเดียวคือเรา อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้อันนี้ก็น่ากิน ทำไมไม่มีใครเข้าร่วมปาร์ตี้เลยทำไมไม่มีใคร เข้าร่วมเลย อยากจะบอกว่ารักเธอปาร์ตี้นะเขาอุตส่าห์เข้าปาร์ตี้นะ ก็รู้อยู่ละลา อุตส่าห์เข้าปาร์ตี้คนอื่นแต่ไม่มีใครเข้าปาร์ตี้เราเลย โอเคเอาทิ้งเลย จะ เดี๋ยวมานี่ก่อนน้ำส้มหิว มาเค้กชิ้นใหญ่ ชุบ เดี๋ยว